สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ทีมงานรถตู้สิเตรียมเดินทางแล้วครับ บ้านหนองพระองค์ ตำบลกระทิงครับ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ 200 กิโลครับ 210 กิโล ประมาณ 3 ชั่วโมง กำลังเตรียมของขึ้นรถครับ
เปลี่ยนเป็น 34 อันนี้มัน 36
บรรยากาศมื้อนี้ดีครับ มันบ่มีแดดครับ
ยืมหัดขับหน่อย
เดี๋ยวรอหมอนอิงก่อน กำลังมา
อะไร รอบนี้บ่หลายมื้อ
แม่รัตดาวัน พ่อสุภาพ พ่อสมจิต พ่อศรราม แม่จันเพ็ญ แม่หรรษา ป้าอมรรัตน์ แม่ไก่ แม่
อ่านออกหมดแล้ว
แม่อิสลา
แม่อิสลา พ่อลอย พ่อพานุวัฒน์ พ่อพานุรักษ์ พ่อสมาน พี่เอ แม่จันชนา ชนก
จันชันชนก
ขอบพระคุณหลายๆ เลย
4,009 บาทนะครับ รวม เอาไปให้แม่ ให้แม่ฮักกันเลย เป็นมาลัยที่พ่อแม่ FC สั่งเสื้อมานะครับ แล้วก็โอนค่าเสื้อมา
สิมาโรค 9 โรค 10 นี่เป็นเบาหวาน เป็นโรคของเบาหวาน
ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับ กำลังมา
จะเดินทางแล้วบอก
กำลังจะเดินทาง
ไปไสมื้อนี้
ไปลำปลายมาศ
ลำปลายมาศ
บุรีรัมย์
วนนำพุ้นเนาะว่าซี่เนาะ
บุรีรัมย์ ชัยภูมิ
โอ้
แล้วก็อยู่ไส สารคาม ขอนแก่น
บ่ได้มาง่าย หลายมื้อ
หลายมื้อ งานแถวนี้บ่มี
ช่วงนี้
มีแต่ไกลๆ
มันก็หน้าฝนแล้ว
เข้าหน้าฝนแล้วครับ หว่านข้าวแล้ว ข้างหน้า
ข้าวหมดแล้ว
มาเที่ยวหน้าบ่แน่อาจจะ
เขียวเลยแล้วเนี่ย
เขียวๆ ก็ได้ กำแพงรวดเร็วทันใจครับ เทเสาแล้ว มื้อนี้คนงานสบายเลย บ่มีแดด
แล้วกินข้าวที่เก็บของ
เมื่อวานทุเรียนพอดีเลย
กำลังกินก็ซื้อมาให้กินพอดีเลย
แซ่บหวาน
อืม
พอดีเพิ่นเอามาให้นำอีกก็มีที่อยู่สวนกันทรลักษ์นะ
อ๋อ
<laughs> สองเจ้าเลยเมื่อวานนี้กินจนฮ้อนในนะ
กินจนเราเลย
แซ่บพอดีเลยภูเขาไฟ
เมื่อวันโตเป็นยังก็บ่ฮู้ละเองก็ตุ๊กตาเองก็เขานี่นิยมกันนะ เขาซื้อยังก็ไปหน่อยตุ๊กตาที่เขากำลังเห็นกันน่ะซื้อยังก็ บูบูอีบียังกันนะ
ลาบูบู
<laughs> ลาบูบู พูดได้บูบูบีบีจะไปประมาณนี้แหละ
เอาไว้กับแม่เลย
ประมาณ3 ชั่วโมง
ดูประวัติ
ครับ
ไอ้น้องฟ้าเนี่ยเพราะว่า เขามี
เราจะเดินทาง
นี่เด็กคือบ่ตาไปกินนี่
เนี่ยทำชีสเค้กสร้างบ้าน
พวงไข่
โอ้ก็เข้มแท้
ผัดเผ็ดพวงไข่ ขั่วพวงไข่ไหมล่ะ
เพื่อให้หอดน่องไก่อะ
บ่ได้ทอดเด้อ เฮ็ดแต่ขั่ว
น้องไก่เอาเกลือล้างมันสิเน่า
ขั่วแต่อันนั้น
เอาเกลือขยำมันได้เค็มขยำไป
ขั่วแต่พวงไข่อย่างเดียวกับผัดอันนี้นี่นี่นี่ผัดกบด้วยนี่
อันนี้แซ่บได้อิน
อันนี้ผัดกบด้วยนี่เฮ็ดเอง
แซ่บเด้เอาขยำมัน
ลองชิมเบิ่ง
บ่ซิมแล้วแล้ว
กินไปแห้งแล้วแต่เศร้าเลย
ซิมแล้ว
โอ้ยมัน
นี่ซิมตัวนี้เบิ่งนี่
แม่นโตเกลือแม่นบ่
ตัวนี้ผัดเองเลยนี่
ไม่กินเกลือหลานยัง
แม่ฮัก ผัดกบด้วยนี่
โอ้ย
คันบ่มีคนกินผมสิห่อไปนำแซ่บผัดแบบแห้งๆนะ
เกลือก็ได้
ขั่วแห้ง
เอาไปกินไว้หยังก็ไม่เขาเจ้า
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวเจ้าอยู่ร้านนั่นเด้อาหารตามสั่ง ซื้อนำเพิ่นก็ได้ตั่ว
เอากางเกงใน เชิญเกงในปันนิดหน่อยอนุบาล
บรรยากาศเริ่มครึ้มแน่แล้วครับ เข้าสู่หน้าฝนแล้ว
เอาของแม่ก่อน พ่อแม่มันเป็นกองหน่อยอยู่
เราไม่ได้เป็นคนเก็บ
บ่มีคนกินดอกเอาไปนำผัดกบ
เอาไปกิน ของน้อยๆเลือกเอามากิน แยกออก ไปเดิน
แซ่บ
เขามาลุมกิน
ผัดเองกับมือ
เขามาลุมกิน
พิถีพิถัน
คนละคำคนละคำ ช่วย
ข้าวเจ้าอยู่ร้านนั้นมีอยู่ อาหารตามสั่ง อยู่ครัวบางมื้อเพิ่นก็หุงอยู่เด้
โทรศัพท์อันนี้มันแบบ
ไม่มีอะไรกินแน่
ได้ละโด โด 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 บอกโดก่อนสิไปแล้ว
สนใจลูก
มันนอนกอดอยู่ มันนอนเพื่ออยู่ เวลานอนในเปลมันจะมานอนเพื่อเลย โด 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 อันนี้ สิไปแล้ว มา โด เอา
โอ๊ย วันนี้แล้ว
โด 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 อ๋อ อันนี้จากโดก่อน
คลิปนั่นเอง
เอาฝนตกเหรอ ปิดประตูรถก่อน ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวสิได้ออกเดินทางแล้วครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งกะซ้ำพี่น้องให้รางวัลมาลัยน้ำใจแล้วครับ เดี๋ยวรอหมอนอิงแป๊บหนึ่งครับ ออกเดินทางแล้วครับ ไปรับแองจี้นำ
แม่ฮักมีเสื้อ
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
เราต้องแบ่งงานกันนะ
ขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
แม่หน่อยให้แล้วเหรอ